เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Dynasty Warrior 8 หรือเกม3ก๊กนั่นเองครับ แล้วก็มาต่อกับ mission ที่มีชื่อว่าการแสวงหาณโชฉุนนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อจากศึกเหอเฟยเลยนั่นแหละครับ ใน part ที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เล่นไปเนี่ยก็คืออยากจะเล่าประวัติของเหล่งทองเฉยๆนะครับเพราะว่าประวัติของเขาเนี่ยมันต่อจากในเรื่องของกำเหล่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับอยากจะให้มาเห็น moment ของทั้ง3คนเฉยๆครับ ก็อย่าเข้าใจผิดกันนะครับว่าผมจะเล่นในเรื่องตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ผมจะมาเล่นในเรื่องสมมุติตรงนี้แทนนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับไปเริ่มกันเลยครับ ชัยชนะที่เหอเฟยนั้นขยายแนวรบภายในดินแดนหยางโจวเป็นอย่างมากเลยนะครับ เตียวเลี้ยวและทหารวุยก๊กเนี่ยรวบรวมกองกำลังที่พ่ายแพ้ครับและหนีไปที่โชฉุน นี่เป็นโอกาสที่ดีครับที่จะกำจัดวุยก๊กที่ดินแดนหยางโจวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพหลักที่นำโดยซุนกวนนั้นเหน็ดเหนื่อยจากการสู้รบทั้งหมดก็คือตอนนี้ต้องพักก่อนนะครับ ทันใดนั้นเองเนี่ยซุนเกียนแล้วก็ซุนเซ็กครับพวกเขาก็กลับมาลงสนามกันอีกครั้ง อีกครั้งเนี่ยที่พ่อและพี่ชายเนี่ยชักกรงเล็บการต่อสู้นะครับ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการพ่ายแพ้นะครับซุนกวนจึงเสนอให้พวกเขาเนี่ยออกจากปุ้ยก๊กในทันที ในขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อได้เรียนรู้จากความพ่ายแพ้อย่างยับเยินที่เหอเฟยนะครับโจโฉก็เตรียมก้าวต่อไปโดยไม่รีรอ เขาได้มอบหมายกำลังเสริมจำนวนมากให้กับโจผีลูกชายของเขานะครับและนำกองกำลังของเขาเนี่ยไปที่โชฉุน ไม่ว่าศัตรูจะเตรียมกองทัพขนาดไหนมานะครับพวกเขาก็ต้องเอาชนะพวกมันด้วยกำลังเพียงลำพัง ซุนเซ็กซุนเกียนจิวยี่และไทสูจู้เตรียมต่อสู้รบณทุ่งโชฉุนนะครับ โอเคครับนี่ก็เป็นบทความคร่าวๆนะครับ3ตัวละครนี้เราเล่นไปแล้วนะครับจิวยี่ซุนเกียนแล้วก็ซุนเซ็กครับเหลือไทสูจู้ ยังไม่ได้เล่นครับเราก็จะมาเล่นเขากัน อาวุธของเขาเนี่ยมันคล้ายๆกับป้ายไฟที่เชียร์พวกนักร้องเคป๊อปอะไรพวกนี้เลยนะครับ สาวๆคนไหนที่ทำป้ายไฟหายก็ไม่ต้องตกใจนะครับไทสูจู้มันขโมยไป
Let us go to battle.
เราเล่นนะครับไป
Hey,
เฮ้ย
aren't we getting a little carried away?
นี่เราไม่ได้หลงทางใช่ไหมเนี่ย
It's good to strike while the
เป็นการ ดีที่จะตีใน ขณะที่เหล็กยังร้อนอยู่นะแต่เราก็ยังสูญ
taking our own losses too.
เสียด้วยตัวเราเองเช่นกัน
That's not like you, my lord.
นั่นไม่เหมือน เจ้าหรอกนะ
I thought seizing the momentum was your specialty.
ข้าคิด ว่าการเคลื่อนไหว เป็นความสามารถพิเศษของเจ้าซะอีกนะเนี่ย อีกอย่าง
Besides, we may never get another chance like this.
เราคงไม่มีโอกาสแบบนี้อีก ต่อไปแล้วล่ะ โอกาสงั้นเหรอ
I see.
เข้าใจละ
If we move the battle lines up to Hefei,
ถ้าเราย้าย แนวรบขึ้นจากเหอเฟย เราจะสามารถนำ
we can bring Shouchun under our command.
พื้นที่โชฉุนมาอยู่ภายใต้คำสั่งของเจ้าสินะ
That will give Jianye better protection, and at the same time, open the way to Shuicheng.
นั่นจะทำให้เจียง เย่ได้รับการป้องกัน มากขึ้น และในขณะ เดียวกันก็เปิดทางให้สู่วิชาญ
Yes,
ใช่
Wei is also surely aware of this.
วุยก๊ก ก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน หากเราหยุดหายใจตอนนี้แล้วก็ พวกเขาจะเสริมแนวป้องกันของโชฉุนนะ อย่างนั้นเหรอ เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำแล้วล่ะ ใช่ เราปล่อยให้ซุนกวนแบกรับทุกสิ่งไม่ได้ มาเถอะ ให้เคียวเล็บฉีกเปิดทางให้กับเสือหนุ่มสาวกันดีกว่า ขอรับท่านพ่อ ข้าจะอยู่กับท่าน โอเคมา เริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นทุ่งโชฉุนนะครับ ก็ที่ไหนไม่รู้ว่าโชฉุนผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะ สงสัยในเกมเขาจะแต่งขึ้นมานะครับ ไป เคาน์เตอร์ทีนี่เกต berserk มาอย่างนี้มันต้องใช้นะครับ โดยท่าโจมตีของไทสูจู้เนี่ยบอกเลยว่ามันขัดใจผมมากเลยนะครับ เพราะว่า มันอืดแล้วก็ ไม่มีความแรงอะไรเลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช้มูโซในการจัดการพวกแม่ทัพนี่บอกเลยว่า ตีเป็นวันแน่นอน <laughs> เวฟละนาทีเลยอะเอาจริงนะ ผมก็จะพยายามเล่นแล้วกันนะครับ เค้นความเก่งของเราออกมาให้มากที่สุดครับ มา ใครจะมาสู้กับข้าโอ้ยอย่าอย่าอย่า ม้าพยศทีไม่ได้เลยนะ มันจะตีเราให้ตกหลังม้าอย่างเดียวเลย ท่าโจมตีของไทสูจู้เนี่ยโอ้โหเร็วมากครับ เร็วถึงขนาดที่ว่าผมเนี่ยมองไม่ทันกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เนี่ยมันต้องใช้มูโซครับ ไม่งั้นคือเราตีเป็นชาติแน่นอนนะ มันช้ามากอะดูดิ โคตรช้าเลย อาวุธก็ไม่ได้เท่อะไรนะ <laughs> นี่ขนาดมี skin นะเนี่ย ผมก็ยังมองว่ามันไม่ได้เท่อยู่ดีนะ แถมอาวุธนี่มันดูเทอะทะด้วย เหวี่ยงแต่ละทีนี่บอกเลยว่าของจริงนี่กว่าจะเหวี่ยงโดนศัตรูนะครับ เขาคงหลบได้แล้วล่ะ มันหนักข้างละ100 กิโลหรือไงวะเนี่ย เหวี่ยงแต่ละทีมันโคตรช้าเลยนะ เนี่ย วิแต่ติดน้ำแข็งก็ดีอยู่นะ นานๆทีจะติดน้ำแข็ง 1 2 3อุ้ย เอาวะ เอาวะ นี่เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะ จบแค่นั้นแหละ โดยภารกิจของเราเนี่ยก็คือ วิธีการปลดล็อกดาวน์นะครับ เขามีเงื่อนไขว่าเราต้องอย่าให้ เต็งฮองเขาตายนะครับ โดยการคุ้มครองเขาไว้ แค่นั้นแหละครับ ก็ได้ดาวมาแล้ว เต็งฮองก็คือคนที่อยู่ข้างหน้าผมนะ เห็นไหม ซุนกวนบอกว่าตอนนี้นี่เราโดน ข้างหลังเข้าโจมตีแล้วนะครับ ต้องรีบจัดการ แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ย ต้องคุ้มครองเต็งฮองก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมก็ <laughs> ไม่น่าถอยหลังมาเลย ต้องควบม้าไปใหม่เนี่ย มา ใครจะรังแกท่าน เดี๋ยวข้าจะฆ่ามันเอง เดี๋ยวเราต้องรอให้พวกนี้มันโดดลงมานะครับ วอร์มท่าไปก่อน มันมีอะไรพอที่แบบ ให้เรา combo หนุกๆบ้างวะไทซูจู้เนี่ย ถ้าโจมตีมันก็อึดอัดยืดยาดเหลือเกินเนี่ย โอ้อาวุธเรานี่มันพอๆกับ ท่านเต็งฮองเลยเนี่ย ถ้าถือแบบนี้ไปรบผมบอกเลยว่ามองกันทั้งทัพแน่ <laughs> มึงเอามาทำไมเนี่ย <laughs> ประมาณนั้น ดูเทอะทะเหลือเกินนะครับ เจอสุดยอดมุโซหน่อย ในเมื่อมันตีช้าอึดอัด ก็ต้องใช้ท่านี้ครับ เร็วดี โอ้โหมันกันอะไรนักหนาวะนี่ไง จะกันได้ไหมเอากาดทีก็คือชะตากรรมแกขาดแล้ว
Storm your bow. I shall go and
เรียบร้อยนะครับ
personally.
เอากาดลงคือตาย เอากาดขึ้นคือรอดนะ เอาม้าอยู่ไหน เรากำจัดตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปกำจัดเตียวเลี้ยวต่อนะครับ เต็งฮองเราจะตายเพราะเตียวเลี้ยวนี่แหละ ไม่ใช่ไอ้สองตัวนั้นนะครับ
I will claim vengeance for our defeat at Hefei.
มา นี่เลย
Come, prepare to meet your end.
รวดเร็ว ดี โอ้โหยังถึกโอ้โหโคตรถึกอะ ถึกมาก1 2 3 4ท่าอะไรก็ได้เอาใส่เข้าไป ท่ายิ่งเร็วอยู่นะ <laughs> การโจมตีของท่านเนี่ยมันนุ่มนวลโอ้โหนุ่มนวล แต่อาวุธของเตียวเลี้ยวเนี่ยมันแพ้อาวุธเรานะครับก็ถือว่าดีอยู่แหละ เฮ้ยบัฟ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 เดี๋ยวนะมาแล้ว อุ้ยเอาอะเตียวเลี้ยวอันติ โอ้โหนี่มาฆ่ามั่ง โอ้ยมันก็กันเหมือนกันว่ะ เอาอะเป็นการดวลของแม่ทัพนะครับ รู้สึกว่า <laughs> เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบนะครับเนี่ย เอาแล้วอ่ะ มาเอาอีกรอบนึง ขอจบสวยๆอุ้ยอุ้ยมีดอกสอง มานี่เลย
I shall pull back for
ยุ่งยากเหลือเกิน
However, we shall meet in battle again.
ตีก็ช้า ตีช้านี่ใช่ว่ามันจะแรงนะมันไม่มีความแรงเลยด้วยซ้ำ เป็นตัวละครที่เล่นแล้วโอ้โหบอกเลยว่าขัดใจผมเหลือเกินนะครับ ตัวนี้ ดีแล้วครับโผล่มาให้เล่นแค่ตอนเดียว อย่าได้โผล่มาอีกเลย นี่ครับอาวุธเรากับท่านเต็งฮองเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าใครออกแบบนะ <laughs> ถือแบบนี้มาลบเนี่ยผมว่ามันดูตลกมากกว่านะ มุโซไปเลยครับ เร็วดี ด่านนี้ก็ ยาวนะครับยาวมาก ไม่ใช้ม้านี่ เดินเป็นวันเลย รออะไรกันอยู่เนี่ยท่านซุนเซ็กซุนเกียน อ๋อตัวนั้นเหรอ
You came for me.
อ๋อกาเซียงนะครับ
I am sorry to cause you so much trouble.
มาขอดวลหน่อยดิ
You had to come all
เจอนี่หน่อยอาวุธที่เร็วที่สุดในเกมสามก๊ก <laughs> อันนี้ประชดนะครับ
Quan is an honorable ruler who
เรียบร้อย ว่าจะแรงก็แรงนะจะเบามันก็เบามากเลยอะ
How dare you speak ill of
ม้าใครว่ามันจอดเกะกะมากเลย
This isn't good.
ม้าของใครนักหนาวะเนี่ย
Better withdraw.
อยากขี่ม้าขาวอะ เดี๋ยวไปปล้นม้าขาวของซุนเกียนมาก็ได้นะ
Main camp is secure at last. Now we need to keep an eye out for enemy traps while we chase after Cao Pi.
ที่ตรงนี้มีใครไหมเนี่ย เฮ้ย มันขังเราไว้นะ เฮ้ย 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 นานๆทีเนี่ยจะติดน้ำแข็งนะครับภาคเนี้ย ติดยากมาก
Stronger and smarter every
ไอ้พวกธาตุน้ำแข็งธาตุไฟธาตุสายฟ้าอะไรพวกนี้ครับ ติดยากพอดูเลย
Test my new tactics.
อันนี้เป็นมุโซขั้นแรกนะครับเป็นยังไงโอ้โหธรรมดาธรรมดานะ ท่าของเขาเนี่ย เฮ้ย มาหนึ่ง เจอท่านี้หน่อยเป็นไงโอ้ยหนืดเหลือเกิน มึงสู้กันตรงโคลนหรือไงวะหนืดชิบหาย
Reviewing my
<laughs> โคตรหนืดเลยอะ
Pound it into submission.
มาใครอีก สุดยอดมุโซไปเลย เร็วเร็ว เร็วกระชับฉับไวครับ เอ้ยเอ้ยเฮ้ย แต่ว่าอาวุธเนี้ยมันก็เข้ากับเขาดีนะครับ ภาค6นี่มาเปลี่ยนให้เขาถือหอกผมว่ามันไม่เข้าเลย อ๋อหมดยัง โดนบ้างไหมเนี่ย ผมมันอยู่ตั้งนู่นครับ ผมก็ไปรีบใช้ไปหน่อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยใจเย็นเอ้ยนี่ ต้องทำอย่างนี้ตัดจังหวะเขาไปก่อนครับโอ้ย <laughs> เฮ้ยอ่ะ โหตีทีเลือดส้มเลยวะ เอาหันหลังหันหลังทำไมเราฮะ มาสตอมรัด โอ้โหมันกันยันสตอมรัดเลยวะ ไม่เป็นไรวะยันตีอยู่ เดี๋ยวท่านี้หน่อยเป็นไง ตัวเดียวเนี่ยให้ไปเลยนี่
Fail like that.
ผมมุโซเขาเนี่ยแรงนะครับอันนี้ยอมรับเลย ยอมรับแค่จุดเดียวนะครับ อย่างอื่นนี่ไม่ได้เรื่องเลย ตรงนี้มีหายด้วยนะครับ โอ้โห ต้องการไหมเนี่ยอยากเอาพวกไก่พวกอะไรพวกเนี้ย จะเป็นใคร อุ้ยอุ้ยตระกูลแฮหัวอีกแล้ว มาสตอมรัดไม่ใช่ปัญหาครับมีเคาน์เตอร์ได้เรื่อยๆแล้วก็นี่เลยอ้าวผิดตัวโอ้ได้อยู่นะครับ เนี่ยใครมาโดนตรงเนี้ยคือเละ
Pound it into submission.
โอเคเรียบร้อย เฮ้ย <laughs> เหยื่อ ขึ้น <laughs> ซุนเกียนซุนเกียนเฮ้ยม้าข้าไปไหนวะ ให้สูจู้ขโมยไปขี่แล้ว <laughs> ตรงนี้มันมีใครอยู่วะเนี่ยลืมแล้วครับ เล่นไว้นานแล้ว
I thought you might be coming this way.
อ๋อลิเดียงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปล่อตรงขวามาก่อนดีกว่า ให้มันมารวมกันเยอะๆนะครับเราจะได้กำจัดในทีเดียวเลย
It's a trap.
เปิดนะตรง เนี้ย
We must hurry and finish off these enemy
เปิดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยนี่1 2 3ปล่อยไป โอ้มาแล้วมา แล้ว
You are a fool to come out here alone.
อ้าว ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวค่อยขโมยอีกรอบนึง
You shall fall tactics.
มาล่อเขามาก่อนนะฮะ ล่อให้มันมารวมกัน แล้วเราก็ใส่ berserk กำจัดเลย มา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  มาอีกมาอีก นั่นแหละนั่นแหละเยี่ยมเยี่ยม นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละ สวยจัดไป
Fight with honor.
เคลียร์ในทีเดียวแน่นอนจังหวะเนี้ย มีประโยชน์ก็ตรงนี้แหละถ้าเองอะ <laughs> มันเหลือใครอีกวะโอ้โหมันอยู่ไกลเลยครับไอตัวนั้น ถึงไหมเนี่ยโอ้ไม่ถึงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตีปกติก็ได้ เอาว่ามีบัฟแล้วนี่ ตาจักรพรรดิ ใส่ไป เฮ้ย
Reviewing my strategy.
เรียบร้อยครับเกลี้ยงเอายังอีกเหรอเหลือใครเนี่ย มาเองอะ อยากเอาใช่ไหม <laughs> อีกคนมา
I'll let you go for now. Don't think you
โอเคครับหายหมดแล้วทีนี้
Now we can resume our advance.
มันตี หน่วงหรือว่า frame rate ผม มันตกวะ
We must be cautious of additional enemy traps.
ผมว่าน่าจะเป็นที่ frame rate ผมด้วยนะ แต่อาวุธมันตีช้าอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พุทโซลอยฟ้าขอใช้หน่อยสิเป็นไงมันจะแรงไหม โอ้โหมันกันน่ะ
Beat them back before we can resume our advance.
ช่างมันครับ นี่ อย่างเงี้ยกันได้ไหม3 4 5ยกไปอ้าวไม่ถึง ไม่เป็นไรเนี่ยทุบได้ ตีช้าจัง โอ้ยโอ้โหมันติดอะไรตอนมันจะตายวะเนี่ยมันคุ้มไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยไอตัวนั้นล่วงมาพอดีเลยครับจัดไป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ผมว่านะถ้าจะให้มันแรงจริงๆอ่ะ มันต้องมีบัฟด้วยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโอ้โหตี ตีไม่หยุดเลย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถอยก่อน อ้าวตาย จัดไปอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย
We should be able to proceed forward.
โหมันตีเราแทบตายเลยนะ นี่สวยเลย นี่ม้าขาวเข้ากับเขานะครับ มาใช้ม้าน้ำตาลไม่เข้าเลยอะ เหลือใครอีกวะเนี่ย แกเป็นใคร1 2อุ้ยอุ้ยทำอะไร ทำอะไร เดี๋ยวนะรอเขาล่วงลงมาก่อนมันก็ลอยนานจัง เฮ้ยไอเหลงทองฆ่าดีกว่ามา เป็นไง
Pounded into submission.
ต้องหาหายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตาย เหลือใครอีกวะเนี่ย มานี่เลย
Let's get this fight started.
อุ้ย ตีปกติก็แรงอยู่นะ
You go for now.
ห้ายกไป อ้าว ไม่ถึง ไม่อยากได้เงินนะครับ อยากได้เวล เงินนี่เราเอาไปซื้อใน ไอโหมดอันนั้นได้นะครับ โหมดสร้างเมือง ใครวะเนี่ย งัดจินเหรอ จัดไป เฮ้ย เอาไม่เป็นไร ทำไมมันถึกจัง มันถึกจัง มันถึกจังเราฮะ ไม่ drop ไก่เลย ขออะไรก็ได้ จะเอาไก่ เอาซาลาเปาอะไรก็ได้ จะตายแล้วตอนเนี้ย
There is no need to rush things. The tiger
อ๋อ frame rate มันตกนี่หว่า
when
ถึงว่าทำไมมันหน่วงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง แต่จุดประสงค์หลักๆก็คืออาวุธเขามันตีช้านะนะ <laughs> นี่ เนี่ยมันต้องใช้ท่าเนี้ย
Not be able to advance.
ถ้าตีปกตินี่บอกเลยเป็นวันครับ กว่าจะตีตายแต่ละตัว อึดอัดที่ญาติ
Happy to find such a worthy opponent. I shall deal
อ้าวม้าไปไหนวะ เรียกไม่มา อุ้ย พอดีเลยมา อีกสักตัวสิ เฮ้ย ตายเรียบร้อยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเคลียร์ข้างบนก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวค่อยกระโดดลงมาช่วยเขาอีกทีหนึ่ง ดูซิข้างบนเป็นใคร แต่มันก็ดีอยู่อย่างตรงที่ว่าไอ้พวกศัตรูเนี่ยมันจะแพ้อาวุธของไทสูจู้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไปไหนวะเนี่ย จะตายเพราะไอ้นักธนูเนี่ยยิงตอดเอาจังเลย เฮ้ย คิดซะว่าเป็นฉาก slow slow <laughs> ม้าชนตาย นานๆทีจะเห็นนะเนี่ย
Submission.
มาดิ
Let us fight with honor.
ขอเคลียร์ในทีเดียวเลยแล้วกัน เฮ้ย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  เอารอดตัวหนึ่งฮะ
I shall return after.
เอ้าไอเตียวครับมัน
Well done.
อุ้ย
I couldn't do better myself.
ผมก็นึกว่าไอเตียวครับมันมาโดนด้วยนะ ไม่ใช่นะ เอามาพอดีเลย
None are left standing after I'm done.
เก็บตาจักรพรรดิระหว่างทาง ไม่ตายไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพอมันลงมาค่อยเอาใหม่
Time to finish this.
นี่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หายเกลี้ยง ไอตัวละครที่มันมี skill ดูดเลือดเนี่ย ก็คือโกงนะครับ โกงระดับหนึ่งเลยแหละ ม้าใครนักหนาวะเนี่ยม้าขาวทั้งนั้นเลย เจ้าเป็นใครอ๋อโจหยินนะครับ
You will not get anywhere.
โจหยินเป็นองครักษ์ของที่นี่ใช่ไหมเนี่ย มาอยู่หน้าประตูเลย
Respect your indomitable spirit.
นี่นะโอ้มันก็ลอยจังวะ ลอยจัง ยังลอยไม่เลิกอีก โอ้ยพวกนี้เนี่ย มันจะจับโจหยินลอยไปถึงไหนวะเนี่ย นัวนัว อร่อยเลย นัวใหญ่ ตีปกติดิจะไปกระโดดตีทำไม เนี่ยแบบเนี้ยตีเป็นไหม โอ้โหมันก็ไม่ตายแล้วทีวะ อาวุธเราก็ไม่ค่อยได้แพ้นะครับ มันแพ้ไม่มากแหละแต่ว่าก็ถือว่าแพ้อยู่ดี อ้าว ยังไงนะพวกเองเอ้ย นัวกันใหญ่เลย มันก็จะมั่วหน่อยๆนะครับขออภัยด้วย โจหยินอันติครับนั่นแหละปัดพวกมันออกไปหมดเลย จิวยี่อันติด้วย <laughs> โชว์กันไป มีท่าอะไรโชว์เลย เนี่ยโชว์ไปเนี่ย ไอ้นี่ก็ถึกจัง โอ้โห บอสแมปเหรอ นึกว่าตี Dark Slayer ครับอุ้ยมาแล้ว ทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอ้ตีเป็นชาติเลยเนี่ย 2,000 ปีผ่านไปครับเราก็ยังตีกันอยู่แบบนี้นะ เรียบร้อย <laughs> เราไม่ได้ฆ่าด้วยนะ เหลือมึงแล้วหัวหน้าไปแล้วน่ะ
I'll let you go.
เรียบร้อยครับ
Don't think you've won.
เฮ้ย
Pounded into submission.
ไอ้ที่เหนื่อยไม่ใช่เพราะอะไร <laughs> มันตีช้าครับไทสูจู้เนี่ย แล้วก็ไม่ได้แรงอะไรเลยนะ เอาละ
Let's get this over with already.
เฮ้ย
In your pursuit.
โอ้โห ไม่คิดจะใส่ท่าหน่อยอะจะได้แบบเปลี่ยนอาวุธแล้วเกรด Berserk ก็จะได้เต็มนะ จะได้เคลียร์ในทีเดียวนั่นแหละเยี่ยมนั่นมาแล้วเอาเลย จัดไปเฮ้ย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  เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด ไอ้โจผีอยู่ไหนวะ มองไม่เห็นนะเบอร์ <laughs> อยู่นู่น เรียบร้อย
Magnificent!
งดงามมาก
Father!
ท่านพ่อท่านพี่
Brother! There you are.
นั่นแหละ
We were just finishing up.
เราเพิ่งจะปิดฉากไปเมื่อกี้เลยนะ
You broke through the enemy defenses
ท่านทะลวงแนวป้องกันของศัตรูโดย ไม่มี
with no more men than this?
คนมากกว่านี้เหรอ
I knew it.
ข้าว่าแล้วเชียว
You should be the one leading Wu.
ท่าน ควรเป็นผู้นำง่อก๊กนะ
I give everything back to you.
ข้าขอคืน ทุกอย่างให้กับท่าน
<sighs> What are you talking about?
เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
It's only thanks to you that we've made it this far.
ต้องขอบใจเจ้า เลยนะที่เราได้มาไกลถึงขนาดนี้เนี่ย
But
แต่
Now,
ตอนนี้
Wu is united under your grand ideals.
ง่อก๊ก รวมกันเป็นหนึ่งภายใต้อุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของเจ้านะ
All we can do
ทั้งหมดเนี่ย
is support you
เราสามารถทำได้ คือสนับสนุนเจ้าและช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้นะ
and help however we can. Brother, please.
ท่านพี่ได้โปรดเถอะ
Father,
ท่านพ่อ
can't you convince him?
ท่านก็พูดอะไรบ้างสิ
I left everything to him, remember?
<laughs> พ่อทิ้งทุก อย่างให้กับเขาไปแล้วจำได้ไหม
I can't get involved again now.
ตอนนี้พ่อไม่สามารถมีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้วล่ะ ท่านพ่อ
Father. Like I said, it's all yours.
อย่างที่ ข้าพูดนั่นแหละ มันเป็นของเจ้าทั้งหมดนะ ก้าวต่อไปซุนกวน
Go and get them, Chuan.
Go forth, my son.
ไปเลยลูกของข้า
A new era is waiting for you to seize it.
ยุคใหม่กำลังรอเจ้าอยู่นะ
Very well.
ดีมาก
You have entrusted Wu to me,
ท่านฝาก ง่อก๊กไว้กับข้า
and I
และข้า
will not let you down.
จะไม่ ทำให้ท่านผิดหวัง โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ขาดตกบกพร่องไปไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ
There are some problems that can only be resolved by the sword.
สวัสดีครับ